อ๋อม ปุณณภาทายาทหมื่นล้านไทย นครพัฒนารับพระราชทานน้ำสัง กรมสมเด็จพระเทพ งานมงคลสมรสของอ๋อม ปุณณภาวีรภุชงค์ทายาทนักธุรกิจหมื่นล้าน จากตระกูลดัง ไทยนครพัฒนา ผู้ผลิตยารายใหญ่ของประเทศกับแฟนหนุ่มดีกรีด็อกเตอร์โต สันติภาพเพิ่มมงคลทรัพย์ได้รับเกียรติจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราช กรมสมเด็จพระเทพ รัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานน้ำสังในวันที่ 9 สิงหาคมที่ผ่านมานับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ อ๋อม ปุณณภาทายาทหมื่นล้าน อ๋อม ปุณณภาวีรภุชงค์เป็นลูกสาวคนรองของคุณสุภชัย และพลตรีหญิง สิริภักดิ์ วีรภุชงค์เจ้าของบริษัทยาชื่อดัง และโรงแรมเครือโภคีธาราเธอเรียนจบจากคณะวารสารศาสตร์และสื่อสารมวลชนมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ปัจจุบันดูแลบริษัทของที่บ้าน ซึ่งผลิตและจำหน่ายยาที่เราคุ้นเคยกันดีนอกจากนี้อ๋อม ยังเป็นพี่สาวของดารา นักแสดงและอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังเอวาปวันวันเจ้าของช่อง YouTube Sunflower อีกด้วย โตสันติภาพเพิ่มมงคลทรัพย์แฟนหนุ่มดีกรีด็อกเตอร์ โตสันติภาพเพิ่มมงคลทรัพย์เป็นแฟนหนุ่มของอ๋อม ปุณณภาเขาเป็นผู้ชายที่มีความสามารถและความรู้จบการศึกษาในระดับปริญญาเอก เป็นที่ทราบกันดีว่า เขาเป็นคนที่มีความทะเยอทะยานและมีความมุ่งมั่นที่จะประสบความสำเร็จในชีวิต มุมมองของชาวเน็ต งานแต่งงานของอ๋อม ปุณณภาและโตสันติภาพได้รับความสนใจจากชาวเน็ตเป็นอย่างมาก หลายคนสงสัยว่า ทั้งคู่จะจัดงานแต่งงานอย่างไร และจะจัดงานในสถานที่ใด นอกจากนี้ยังมีหลายคนวิเคราะห์ว่าการที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราช กรมสมเด็จพระเทพ รัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้า พระราชทานน้ำสังแสดงให้เห็นว่าตระกูลวีรภุชงค์มีสายสัมพันธ์ อันแน่นแฟ้นกับราชวงศ์และเป็นครอบครัวที่มีชื่อเสียง และมีอิทธิพลในสังคม สรุป งานแต่งงานของอ๋อม ปุณณภาและโตสันติภาพเป็นงานมงคลสมรสที่ยิ่งใหญ่ และได้รับความสนใจจากสังคมการที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราช กรมสมเด็จพระเทพ รัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานน้ำสังแสดงให้เห็นว่าตระกูลวีรภุชงค์เป็นครอบครัวที่สำคัญ และมีบทบาทสำคัญในสังคม นอกจากนี้ยังแสดงให้เห็นว่า ทั้งคู่ได้รับการยอมรับจากสังคม และเป็นคู่รักที่น่าอิจฉา